นี่พี่น้องโซ้ยข้าว
เอาแม่มากินข้าวนั่น
ซื้อแนวกินมาแล้วมาโซ้ยข้าว พากันไปย่างตลาดหว่างหนึ่ง ได้ อั่น ป่นปลาทูแม่นบ่นี่ลำดวน
อ่าน
ป่นปลาทู แล้วก็ อั่น ปลานิลทอด แล้วก็ อั่น อิหยังเกาะนี่
ตัวมาเปลี่ยน
ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ข้อยอยากส้มผักเสี้ยน
มากินข้าวอีมอน
มาแม้
ลูกแม่
ว่าเลขอะไรเลย วัด
เจ๊ บ่รู้ บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งอยู่ เอาบักโมไปปาดนำแหน่
บอส เอาไปปาดมาใส่ลูก
ปาดเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนมาเฮ็ดเป็นบ่ปาดเป็นบ่บักโม มาแม้กินบ่ข้าว
แล้ว
กินแล้วก็นอนอยู่หั้นล่ะ มาพี่น้องโซ้ยข้าวนำกัน ท่านยุทธกับสาวลำ ไอ้ กับ อั่น เจ๊ต่อไป อั่น
มหาชัย
ตลาดมหาชัย ไปหาพากันอยากอาหารทะเลว่าซั้น คือเอาน้ำออกคักแน่แท้
เอามาลองกินอันนี้นะ
โอ้ยพอดีเลยว่าบ่มีใส่ ก็คือว่าบ่ได้พอไก่
ขอเขาตั่วเนาะ
พอดีเลยบ่มีใส่พอดี
มันคือบ้านเราเฮ็ดเนาะ ส้มผักเสี้ยน
ขนาดว่ากรุงเทพมากินได้แนวเก่าๆเนาะ
สิกินอิหยังล่ะ
กินแนวใหม่ๆกินแนวเครื่องปรุง
กินแนวเจ้าของมักนั่นตั่ว ตำป่นตำแจ่ว
อิหยัง กินได้เด้อนี่ นี่แหม
กินโลด บ่กินติข้าว
กินแล้ว
กับหยัง
ส้มตำ
มันคือหน้าแหล่แท้ทางนี้แหม มานั่งพี้แหม
เอาแค่นี้ว่าจะใส่ เขาไม่เห็นคนแสกหน้าเขาหลังหาดดี หัวมึงเฮีย
ก็เป็นเสียงหมืบๆ
ตันดังกัน
เป็นเสียงหมืบๆคือจั่งสิไข้
ตันดัง ปวดหัว อย่าผมเดีย
ยาอยู่ในกระเป๋า ในกระเป๋าอั่น
ยังบ่ครบกำหนดเท่านี้
บ่กินยาเนาะ บ่เอายาไปนำมื้อวานนี้ โอ๊ยเนาะ มาฮอดแต่ตอนใด
บ่ายสาม
ฮะ
บ่ายสาม
บ่ายสามไปอยู่ไสบัดนี้
อยู่นี่
คือบ่เห็น เรามานี่เรามาฮอดนี่จั่ง เกือบ4 โมงเนาะลำดวน เนี่ย
เพราะว่าเนี่ยไปย่างหมู มาบอกแล้วเกตต่อเลย
อ๋อ โอ๊ย
มาแต่ก่อนหมู่เว้ย
มาฮอดเวลาสิประชุมมื้อนี้เพิ่นบ่ประชุมเพิ่น เลื่อนไปมื้อใหม่ละ มื้ออื่นมั้ง ลำก่อน
แต่งหน้าจะสื่อสารบ่นะ
ขึ้นเบิด ลำก่อนสองฉาก
ใส่สูทจังเนาะ
ฮะ
ใส่สูทจังเนาะ
มาให้ชุดลำตั่ว
ใส่สีหยังอยู่เนี่ย
มันหลายหลายแล้วไม่เรียกสิใส่บ่ เอ้ยใส่ชุดใดมันหลาย
ค่ะ
แซ่บบ่
สีม่วงบ่ พอดีแซ่บ
ว่าสิท่าอั่นท่านอยู่กับเจ๊ตัวแล้วท่าบ่ไหวหิวข้าว
สงสัยครูไก่แล้วมาข้าวโพดนี่แน่ๆเลย
มัก
แม่นบ่
มักกินข้าวโพดข้าวเหนียวต้องข้าวเหนียวเด้อคันซุปเปอร์บ่มัก มื้อนี้สาวลำดวนลาเดะมื้อนี้ บ่ไหว
บ่สบาย
บ่ซื่นบ่บานแล้ว
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ไปนอนไส
กินโลด กินข้าวแล้วก็กินยา ก็นอน เข้าเฝ้าพระอินทร์ ตื่นขึ้นก็เซาเท่านั้นล่ะพี่เอ้ย
ก็มาเตาเร็วเนาะ มันได้เป็น
มากินข้าวเด้ออ้าย กิน สวนเพิ่นได้ อั่น วันเกิดเพิ่นได้จ้างหมอลำเนาะ
เอียงก่อน
วันเกิดเพิ่นได้จ้างหมอลำซั้นดอก
งานส่วนตัวบ่ดิ แสดงว่าคนนอกเข้าบ่ได้ แม่นบ่
เพิ่นบ่เข้าได้เบิดแม่นบ่ มันเพิ่นแจกทองแจกหยังแหน่บุมื้อนี้ ไปพักอยู่ไส
ใกล้ๆบ่รู้ว่าชื่อหยัง
พักรีสอร์ทแม่นบ่ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ มันเมื่อยบ่ คันกินข้าวแล้วก็เอายาไปกินติล่ะ ยาอยู่ในกระเป๋า
ไป โอเค
ยาย
กินยาก็หิวนอนแล้วเนาะ
จั่งซั้นก็บ่เซาจักเที่ยแหล้วเนาะ บ่กินยาตามเวลา
มันกินยาตามเวลาบ่ได้
อืม เอ้า มื้อนี้แสดงว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหาหมอเลยตั่วหนิลำดวน
ว่าจะไปอยู่
บ่ฟื้น
มันแล้วมันบ่ฟื้นมัน เดี๋ยว
มันไกลบ่ รึจั่งใด
ก็บ่ ก็จากนี้ก็ไปครับ
อาพากันไปนอนไส
20 โล
นอน
นอนวัด
นี่ล่ะ
คนละหม้อง
นอนวัด ก็นอน
มันจะให้เจต่อเรียกแก๊ปให้อยู่
อันนี้ก็นอนอยู่ อั่น ศาลา
ถามหมอไว้เลยแหละ
นี่ ก็นอนเทิงรถบัสคือเก่า
ออกไปอีกคือเก่า
เฝ้าพระอินทร์คือเก่า เปียกม่อนยอดจั่งลงรถมื้อเช้า ลงรถมาบ่าย 3ก็ปลุกอยู่ดอกมันลงบ่ได้มันลืมตาบ่ขึ้น ก็แชมป์คือเก่า
นอน6 โมง
มาฮอดจักโมงบุ มาฮอดจักโมงลำดวน เรามาฮอดวัดจักโมง 7 โมงเช้า เพราะว่าบ่ไกลกันเนาะ ใส่เสื้อแขนยาว อั่น กันหนาวนอนคือเก่าล่ะ เปียกม่อนยอดคือเก่า มาแม่ทิดบอยมากินข้าวแม่ กับน้ำป่นนี่ ฮะ เอาซั้นล่ะพี่น้อง ซวยข้าวซวยน้ำก่อน มากินนำกัน มานะน้อยก็บ่กินดอกพี่น้อง เพิ่นกินมาแล้ว
กินแล้ว ก็นั่นสิเรียกหนาว
กิน ได้แต่งหน้าแต่งตาอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อยู่ข้างวัดบางปิ้งนี่พี่น้องตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงกันได้นะครับตอนนี้กำลังซอยข้าวซอยน้ำก็สิแต่งหน้าแต่งตากันกะเล่นตะเวนนะครับแม่เนาะพี่น้องบ่คืองานอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วพี่น้อง